บินกลับด้วย First Class นะคะนะคะ
ซองเฮเคียวมาแน
เออ
่
คือเราต้องร้องไห้หนักมาก
อืม
ด้านมืด ด้าน dark side ของชีวิตแยม ที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ แบบอยากเป็นดาราตั้งแต่เด็กยูดี้เขาคุยแบบมีความเป็นธรรมชาติสูงมากทุกคน แล้วตัวจริงนางหล่อมาก อุ้ยลิซ่า วันนี้นะก่อนเราจะไป WoodyFM นะคะเย้
เอ
เราก็มีนี่เลยช่างแต่งหน้ามือทองทีม Homeless Makeup นะคะ
้ สวัสดีค่ะ ท้าดา
ตามเล็บมาจาก ไอ จี เลยนางแต่งให้ดาราเยอะแล้วแบบมีความวัยรุ่นเป็นเกาหลีไม่แก่อะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ย ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเรียกเรียกตัวมา เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะแปลงโฉมเราเป็นยังไง
อืมซองเฮเคียวมาแน
เอ่ อ
แปะรูปเลยตึ้ง
<laughs> เกาหลีสุดๆ
วันยอง
insert
วันยองมาแน
จะใส่ insert วอนยอง่มาแน่
ปังมาก
แทยอนมาแน่
หน้าได้อยู่ไหมล่ะ
ได้มาคุณพี่
สุด
หรอ ผิวเลิศเนาะเนี่ย
แต่งหน้าแต่งง่ายเออผิวดี
หรอ
ๆวาย
คือกล้องก็เห็นกล้องแล้วนะ เพราะว่าหน้าสะท้อนกล้องเข้ามาในผิว
โอ้
<laughs> น้องวันนี้โจทย์ก็คือเราต้องร้องไห้หนักมาก
อืม เพราะว่า
เพราะว่าออกวูดดี้เขาก็จะต้องขุดเรื่องที่เป็นปมในชีวิตเรามาพูดไงดังนั้นเนี่ย
มันมีเรื่องอะไร หรอ
เวลาเราร้องไห้ตาเราห้ามเลอะเลยนะ
ไม่เลอะไม่เลอะ
กันน้ำ
กันน้ำ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงรองพื้นนี้เลย Cathy Doll เป็นสีม่วง เป็น ซี ซี Cream เนาะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Medium Coverage นะคะ ซึ่งปกปิดได้ดีแต่ยังดูฉ่ำน้ำ ผิวใส ผิววาวเหมือนเกาหลี นี่ เดี๋ยวเรามาดู Finish Look นะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือ love สุดๆ ใช้ตลอด
ป้ายยากับแยม
วันนี้มาขอป้ายยา ซี ซี ครีมจาก Cathy Doll นะคะ ตัว ซี ซี ครีมตัวนี้เนี่ย ช่วงนี้ยำใช้เป็นประจำเลย เพราะว่าเนื้อบางเบาแต่ปกปิดดีมาก แถมคุมมัน กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วผลที่ได้รับก็คือเวลาทาครึ่งนึงเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าผิวหน้าคือเป็นธรรมชาติมากๆ ยำจะชอบลงตัว ซี ซี ตัวนี้ด้วย Soft Blender นะคะ จาก Cathy Doll ค่ะ เวลาที่เราใช้ Blender ตัวนี้ควบคู่กันไปด้วยเนี่ย จะยิ่งทำให้ผิวของเราเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน ปกปิดแบบไม่โป๊ะเลยค่ะทุกคน ผิวดูขาวใสแล้วก็เนียนกริบไปเลย ส่วนตัวแยมชอบสีเบอร์สองนะคะ Medium Beige กล่องสีม่วง เพราะว่าสีนี้เนี่ยจะไม่ทำให้หน้าของแยมขาววอก เนื่องจากว่าแยมเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วค่ะ แยมก็เลยเลือกที่จะใช้สี Medium Beige ทำให้ผิวเนี่ย drop ลงมาแล้วดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น สูตรสีเขียวนะคะ จะสำหรับ all skin tone เลย คือทุกสีผิวใช้ตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ และสีชมพูนะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากแต่งหน้าลุคใสๆ ผิววาวฉ่ำน้ำ ผิวขาวๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาะกับสีชมพู คือซองเฮเคียวสุดๆ นี่ หน้าเหมือนใส่ฟิลเตอร์เหมยตู ลุคในวันนี้นะคะนี่เลย เพราะเราใช้ Cathy Doll นะ ผิวดูเป็น glass skin ยังดูเป็นผิวอยู่ ผิวอิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบดื่มน้ำมาเป็นแกลลอนนะแก คือสวยมาก ใช้ตัวนี้คือจึ้งจริงๆ อยากหน้าเนียนติดทนทั้งวันคือต้องตัวนี้เลย Cathy Doll ซี ซี Cream Speed Cover นะคะ ตัวสีม่วงตัวนี้แหละทุกคนจึ้งใจ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ออฟฟิศพี่วูดดี้นะคะ Woody World โอ้โห บอกเลยอลังการมาก เห็นมากับตาครั้งแรก อุ้ยลิซ่า เรามาอยู่จุดนี้แล้วหรอ ที่คนสัมภาษณ์คือคนที่สัมภาษณ์ลิซ่า เสียดายวันนี้ไม่ได้เอานาฬิกาลิซ่ามานี่ เอาแต่กำไล Hermès มา ตื่นเต้นอ่ะโอ้ยเราจะโดนถามอะไรบ้างจะร้องไห้ไหม แต่ว่าวันนี้ช่างแต่งหน้าคือแต่งแบบกันน้ำให้เลย เขาบอกว่าร้องยังไงก็ไม่หลุดแน่นอน นี่ก็คือผลลัพธ์จากการทา ซี ซี Cream Speed Cover นะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าให้การปกปิดที่ดีมาก แต่ผิวยังดูเป็นผิวและยังดูธรรมชาติอยู่ค่ะ เพื่อนๆ แยมชอบลุคของแยมในวันนี้มาก
You got that big, big bubble butt. Better keep my mouth shut. You got that big, big bubble.
ถ่ายรายการกับพี่วูดดี้ไปละเรียบร้อยนี่ค่ะ ไม่ตัวเก่งของนาง <laughs> ผ่านกี่ร้อยคนละ ตอนแรกก็คิดว่าจะตื่นเต้นมากๆ แต่พี่วูดดี้เขามีความเป็นธรรมชาติสูงมาก คือเวลาถามยิงคำถามคือเหมือนคุยกับเพื่อนเลยอะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จำไม่ได้นะพูดอะไรไปบ้างจำไม่ได้เลย รอดูแล้วกันว่าจะพูดอะไร เพื่อนๆ แยมชอบลุคของแยมในวันนี้มาก ทุกคนดูดิ ผิวกระจกสุดๆ เพราะเราใช้นี่เลยค่ะ Cathy Doll ซี ซี Cream นะคะ คือหน้าใสมากจริง นี่ถ้าใครอยากหน้าใสผ่องแบบแยมนะ เวลาไปออกรายการเนี่ย ตัวเนี้ยเอาอยู่ นี่สวยมาก ก็ผ่านไปด้วยดีทุกอย่าง smooth ธรรมชาติสุดๆ พี่วูดดี้เขาคุยแบบมีความเป็นธรรมชาติสูงมากทุกคน แล้วตัวจริงนางหล่อมาก หน้าใสอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็พยายามแบบอยากจะเข้าวงการ <laughs> อยากจะเข้าวงการขายของ <laughs> มีแผนว่าจะออกหลายๆรายการเลย พวกแฉพวกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากออกนะคะ เผื่อพี่มดดำหรือทีมพี่มดดำดูอยู่ก็ยังอยากไปออกด้วยนะคะ เราก็ต้องดันตัวเองไงทุกคน อายุเท่านี้แล้ว จริงๆอยากสานฝันความแบบอยากเป็นดาราตั้งแต่เด็ก เพราะว่าตอนเด็กคือไม่มีโอกาสอะทุกวันนี้ก็คือมีโอกาสก็อยากจะทำก่อนที่จะแก่นะคะทุกคน แต่เราไม่กลัวแก่ค่ะ เพราะว่าเรามี ซี ซี ครีมนี่หน้าใสเด้งสุดๆ เชื่อไหมนี่อายุ สามสิบห้าแล้วนะ หน้าเหมือน ยี่สิบห้าเลย เราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ก็จะทำให้แบบผิวผ่องหน้าใส ใครที่อยากจะติดตามนะคะ คลิป Woody นะ ก็เดี๋ยวเราจะ on air ประมาณวันที่ สอง ถึงวันที่ แปด เดือนตุลาคมเป็นต้นไปอะไรเงี้ยค่ะทุกคน ก็ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ แยมก็จะมาพูดเกี่ยวกับด้านมืด ด้าน dark side ของชีวิตแยม ที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ เอาจริงๆมันเป็นอะไรที่ไม่อยากพูดด้วยซ้ำแต่วันนี้โดนขุดหมดแล้วทุกคนจะรู้จักแยมในคลิปนี้เลยอ่ะทุกคนก็ยังไงเข้ามาตามแยมกันได้นะคะ ทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะทุกคนนี่ตาม channel นี้เลยนะคะ YAMUYAMI นะคะ ตอนนี้นะคะแยมก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ วันนี้กำลังจะกลับดูไบ ซึ่ง flight ในวันนี้ special มาก เพราะว่าเรากำลังจะบินกลับด้วย First Class นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วจ้า ปกติเอมิเรตส์เนี่ยก็จะอยู่แถวๆ gate E เดินไกลอยู่นะประมาณ สิบ นาทีนะคะ รีบวิ่งมาทุกคน นี่นะคะ Cathy Doll เต็มสนามบินไปหมดเลยทุกคน ตั๋ว First Class ถึง gate แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเยมก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราบินชั้น First Class นี่เลยบรรยากาศหรูหรามากค่ะทุกคน ก็เป็นครั้งแรกของแยมเนาะ จะบอกว่าทุกทริปที่กลับมาไทยเนี่ยคือดีใจคิดถึงบ้านสุดๆ ได้เจอคุณพ่อคุณแม่ครบ แล้วก็ได้กินอาหารไทยแบบคุ้มๆเลย กลับไปดูไบก็คือปกติแยมอยู่ดูไบแยมก็จะ work from home เลยอย่างเงี้ย แล้วก็ชาร์จชาร์จแบตที่เมืองไทยแล้วกันรอบนี้ก็ไปนวดคุ้มเลยกินอาหารก็คุ้มมาก ก็ยังไงนะคะ ฝากติดตามรายการ WoodyFM ด้วยนะคะ ที่มีแยมไป featuring กับพี่ Woody นั่นเอง เราก็มาติดตามกันว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันอะไรอย่างงี้ สนุกแน่นอนทุกคนนี่เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแยมด้วยนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ดูไบมาให้ดูแบบต่อเนื่องแน่นอน เพราะตอนนี้ใกล้หน้าหนาวที่ดูไบแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะมี TikTok Instagram แล้วก็ Facebook Page ด้วยนะคะ สามารถมาติดตามได้เลยนี่ เดี๋ยววันนี้นะคะเยมต้องขอลาไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย see you in Dubai.
ชอบ service นี้มากเลย First Class เขาก็จะมีแบบรถแบบนี้นะคะ ให้เรานั่งนี่ เราไม่ต้องเดินเลยค่ะ เฮ้ยอะไรอะ I love you baby พี่บู